สวัสดีครับ ได้นำพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ เนื้อโลหะ ทั้งที่เคลือบรักและไม่เคลือบอะไรเลยนะครับจำนวนหนึ่งมาให้ท่านได้ชมกันนะครับ ด้านบนนี้คือเคลือบด้วยรักนะครับ ส่วนด้านล่างคือไม่ได้เคลือบด้วยอะไรเลยนะครับ เป็นพระสมเด็จหลายๆพิมพ์นะครับ ที่ นำมาให้ชมในวันนี้นะครับ แต่จะ แสดงให้ท่านเห็นนะครับ เพียง องค์หรือสององค์เท่านั้นนะครับสำหรับองค์นี้นะครับไม่ได้เคลือบด้วยอะไรเลยนะครับ เป็นพิมพ์นิยมคือนิยมกันมาช้านานตั้งแต่โบราณแล้วครับสำหรับพระสมเด็จพิมพ์องค์นี้นะครับ หลายท่านฝันอยากได้ครอบครองนะครับ แต่ หายากครับไม่ส่วนมากจะไม่ค่อยได้ครอบครองกันนะครับ แต่พิมพ์ค่อนข้างตื้นนะครับสำหรับพิมพ์นี้นะครับ อาจจะตื้นหน่อย แต่ก็ไม่ได้ตื้นมากกำลังสวยนะครับ จะเห็นได้ว่าพระที่ไม่ได้เคลือบนะครับ ที่นำให้ชมนี้จะเป็นสีทองเหลืองอร่ามนะครับ แต่ว่าไม่ได้ผ่านการขัดถูนะครับ เป็นสภาพเดิมๆนะครับ คือเก็บมาอย่างไรนะครับ ก็อยู่อย่างนั้นนะครับ ไม่ได้ผ่านการล้างหรืออะไรทั้งสิ้นนะครับ ท่านจะเห็นด้านข้างนะครับ ด้านหน้าด้านข้างนะครับ ก็คือจะไม่ผ่านการ เคลือบอะไรเลย เป็นเนื้อพระล้วนๆนะครับ แล้วทำไมไม่ หมองไม่เศร้าไม่ดำนะครับ ก็นี้ก็เป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์นะครับ ไม่รู้ว่าโบราณท่านผสมโลหะอย่างไรนะครับ อาจจะเป็น จากการเล่นแร่แปรธาตุนะครับ สมัยก่อนโบราณท่านนิยมมากนะครับ ด้านหลังนะครับ มองไกลๆก็จะเหลืองนะสะท้อนแสงวิบวับนะครับ จะให้ท่านดูชัดๆว่าด้านหลังนั้นนะครับ เป็นผิวจริงๆแล้วไม่ได้ เรียบอย่างที่ท่านดูไกลๆนะครับ สะท้อนแสงนะครับ จะเป็นผิวขรุขระยับย่นนะครับ ทั่วไปนะครับ แล้วก็จะมีสนิมทองนะครับ เกาะบางๆเห็นได้ชัดนะครับ แล้ว ตามกาลเวลาที่เก็บมานานนะครับ ก็คือจะเป็นสภาพอย่างนี้นะครับ ทองเก่าโบราณนะครับ ส่วนอีกพิมพ์หนึ่งนะครับ จะเป็น ไม่ได้เคลือบเช่นเดียวกันนะครับ แต่เป็นเกรดสะบัดนะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับ เป็นพิมพ์ที่หายากพิมพ์หนึ่งนะครับสำหรับพิมพ์นี้นะครับ หลายท่านเข้าใจว่า พระสมเด็จพิมพ์นี้นะครับ ที่เป็นเนื้อปูนว่าเป็นพระปลอมไม่เล่นหากันนะครับ จริงๆแล้วนะครับ พระพิมพ์นี้มีจริงๆ คือมีมาตั้งแต่เริ่มแรกโบราณแล้วนะครับ ตามที่ท่านได้เห็นอยู่นี้นะครับ ไม่ได้เคลือบอะไรเลยนะครับ แต่ว่าผิวพระนะครับ ถ้าดูดีๆ จะมีการ ย่นๆเหมือนกับเอาเศษทองนำมาหล่อด้วยนะครับ เหมือนไม่ได้ไล่ที่ทองอะไรประมาณนั้นนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นอักษรจีนนะครับ ตามที่ท่านได้เห็น อยู่นี้นะครับ ครับผิวจริงๆแล้วก็คือไม่เรียบนะครับ ครับนี่คือพิมพ์เดียวกันนะครับ คือเกศสะบัดเหมือนกันนะครับ แต่เคลือบด้วยรักสีดำนะครับ ทั้งหมดนะครับ ทั้งองค์พระเลยนะครับ เป็นพิมพ์เดียวกับเมื่อกี้นะครับ ด้านหลังก็เป็นภาษาจีนเหมือนกันนะครับ ตามที่เห็นอยู่นี้นะครับ ด้านข้างก็จะมีเหมือนกันแต่งตะไบอะไรเหมือนกันลักษณะเดียวกันทุกอย่าง เพราะเป็นพิมพ์เดียวกันสร้างขึ้นในวาระเดียวกันนะครับ เพียงแต่ว่าองค์หนึ่งไม่ได้เคลือบด้วยอะไรเลย แต่ว่าองค์สำหรับองค์ที่ท่านได้ชมอยู่นี้ก็เคลือบด้วย รักสีดำนะครับ อาจจะ ทาไม่หนามากนักนะครับ เพื่อรักษาผิวพระ หรืออะไรสักอย่างนึงนะครับ ตามความเข้าใจของคนโบราณนะครับ เพราะว่าเราก็เกิดไม่ทันนะครับ ก็นำมีอย่างไรก็นำมาให้ท่านได้ชมอย่างนั้นนะครับ